นัตตี้สาวน้อยจากประเทศไทยที่เดบิวต์เป็นศิลปินเดี่ยวในวงการ K-POP และเริ่มทำกิจกรรมโปรโมทในเกาหลีอย่างเป็นทางการ เป็นหนึ่งในศิลปินน้องใหม่ที่ถูกจับตามองจากอุตสาหกรรมเพลงในเกาหลี ล่าสุด นัตตี้ได้ร่วมงานกับนิตยสาร 1st Look ในแฟชั่นเซ็ตต้อนรับซัมเมอร์กับลุคสบายๆที่มาพร้อมกับความมั่นใจของสาวน้อยคนนี้ ซึ่งเธอได้เปิดใจถึงความรู้สึกหลังจากที่การเดบิวต์ของเธอได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว มันยังรู้สึกเหมือนกับอยู่ในความฝันค่ะ ฉันจะไม่ลืมช่วงเวลาการเดบิวต์ของฉันที่เกิดขึ้นในตอนนี้เลย ในซิงเกิล nineteen นัตตี้ได้ถ่ายทอดเรื่องราวของการทำตามความฝัน และพยายามเดินหน้าบนเส้นทางที่ตั้งใจไว้ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความพยายามและทุ่มเทของเธอ และจากการทำกิจกรรมที่เริ่มต้นขึ้น นัตตี้ได้วางเป้าหมายของเธอเอาไว้ด้วยภาพของศิลปินที่เธออยากทำให้สำเร็จ ฉันอยากจะเป็นศิลปินที่ทำตัวสบายๆเข้าหาได้ง่าย และสามารถถ่ายทอดพลังบวกให้กับผู้คน เป็นนักร้องที่ชื่อว่านัตตี้ที่สร้างแรงบันดาลใจดีๆให้เกิดขึ้นค่ะ ตลอดการถ่ายแฟชั่นเซตนี้ทีมงานทุกคนก็สัมผัสได้ถึงพลังบวกของนัตตี้ จากรอยยิ้มของเธอที่ปรากฏออกมาตลอดการทำงานร่วมกัน สำหรับการเดบิวต์ที่เกิดขึ้นนี้ เป็นหนึ่งในสิ่งที่เธออยากทำให้ได้ก่อนอายุ 20 และเธอสามารถทำได้สำเร็จแล้วในวัย 19 ปีของเธอ ซึ่งหลังจากนี้ยังมีอีกหลายสิ่งที่เธออยากจะลองท้าทาย ฉันอยากที่จะลองท้าทายตัวเองด้วยเพลงหลากหลายแนวค่ะ ฉันไม่อยากจำกัดตัวเองจนกว่าฉันจะสร้างแนวที่ชื่อว่านัตตี้ขึ้นมาได้ ซึ่งมันอาจจะเป็นแนวที่อิสระมากๆ เหมือนอย่างที่ฉันอยากแสดงออกมา จากนี้คงต้องคอยติดตามการทำกิจกรรมของนัตตี้ และจับตาดูกันว่าผลงานของเธอต่อจากนี้จะถูกนำเสนอออกมาในรูปแบบไหน และการทำกิจกรรมของเธอจะสร้างให้ศิลปินที่ชื่อว่านัตตี้เติบโตมาในทิศทางใด